เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เดี๋ยวเราสอบถามจากทางผอ.นิด้าโพลกันดีกว่านะคะว่าผลที่ออกมานะคะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยบอกอะไรบ้างพูดคุยกันนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีผอ.นิด้าโพลตอนนี้อาจารย์สุวิชาอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สะท้อนอะไร สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกวางคุณจ๋าและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับผม
ค่ะเริ่มต้นที่ผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองมากที่สุดลำดับที่หนึ่งก่อนนะคะอาจารย์คิดว่าเ
ค่ะ
ครับ
หตุผลเป็นเพราะอะไรคะอดีตนายกซึ่งพ้นจากตำแหน่งไปยี่สิบปีแล้วยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองเบอร์หนึ่งอยู่เลยค่ะ
โอ้โหคุณกวางครับถ้าไม่ใช่คุณทักษิณณเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
มันคงไม่มีใครแล้วครับ
อืม
นะครับลองคิดนึกภาพดูนะครับ ลงจากเครื่องบินมานะครับอยู่ในเรือนจำไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับไปอยู่โรงพยาบาล ชั้นสิบสี่เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบวันจากนั้นก็พักโทษ
อืม
ค่ะ
เพียงแค่เท้าแตะเข้าประตู บ้านจันทร์สองล่าเท่านั้นแหละ นะครับทุกคนเนี่ยทุกคนทุกสายวิ่งเข้าสู่บ้านจันทร์สองล่าหมดเลย
ค่ะ
อืม
เริ่มจากสื่อมวลชนก่อนเลยเต็มหน้าบ้านไปหมดเลย
อืม
นะครับนะเต็มไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย มีมีคนดังๆเข้าไปเยี่ยมไม่ว่าจากในประเทศหรือต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับประธานองคมนตรีกัมพูชาคุณฮุนเซนก็เข้าไปเยี่ยม
อืม
อืม
นายกเศรษฐา ห่างไปเพียงแค่ไม่กี่วันก็วิ่งเข้าไป นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับยังมีเหล่านักการเมืองรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะอยู่พรรคเพื่อไทยหรืออยู่พรรคอื่นก็ตาม ทุกคนก็ประสานเสียงในทำนองเดียวกันว่ามีโอกาส
ก็จะไป
จะเข้าไปเยี่ยม
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยถนนทุกสายวิ่งเข้าสู่บ้านจันทร์สองล่าหมด จะไม่เรียกว่ามีอิทธิพลทางการเมืองได้ยังไง
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้
เพราะเปอร์เซ็นต์โดดไปเลยนะคะ
เปอร์เซ็นต์นี่ประมาณสัก สี่สิบสองจุดเก้าศูนย์
อืม
ทิ้งห่างเบอร์สองอย่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐาในยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับโดดโดดไปคนเดียวเลยครับโดดไปคนเดียวเลย นะครับซึ่งผมผมตอนทำโพลผมก็จริงๆผมคาดหวังว่าน่าจะเกิน
ค่ะค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่คิดไม่ถึงว่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อื
นะครับ
ม
อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนี้ผลสำรวจเดือนกุมภาพันธ์
นะครับก็โดดไปคนเดียวเลยก็แน่นอนนะครับเพราะว่าคือคืออาจจะอาจจะรวมถึงผมผมผมมองนะอาจดีไม่ดีอาจจะรวมถึงเราเหล่าข้าราชการประจำด้วยอ่ะ นะครับ
อืม
อ
นะทุกคนอยากเข้าไปืเข้าไปบ้านจันทร์สองล่าแม้กระทั่งนปช
ม
เข้าบ้านไม่ได้ยืนหน้าบ้านทำสัญลักษณ์ก็ยังได้
ค่ะ
อืมกดกริ่ง
นะครับทุกคนวิ่งเข้าสู่บ้านจันทร์สองล่าหมดเลย
ต่างๆอืม
นะครับอย่างมันคือคือพูดตรงๆว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ไปบอกนักข่าวว่าขอพี่ๆช่วยออกจากหน้าบ้านไปเถอะ
อืม
ป่านนี้ก็ยังอยู่หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ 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 ถ้าอาจารย์บอกว่าถนนทุกสายมุ่งตรงสู่บ้านจันทร์สองล่า ถ้าอย่างนั้นบทบาทคุณทักษิณจากนี้ โดยเฉพาะบนเวทีทางการเมือง อาจารย์มองว่าบทบาทจะเป็นยังไงคะ
ผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นนี่ขนาด นี่ขนาดเราเห็นแค่ภาพนิ่งภาพเดียวนะครับที่นั่งอยู่ริมสระน้ำเป็นภาพนิ่งภาพเดียวที่เห็นภาพอย่างชัดเจนเราไม่นับภาพที่นั่งมาในรถเนาะ
ค่ะ อืม
นะครับนะอันนี้คือภาพที่ถ่ายอย่างชัดเจนขนาดแค่ภาพนี้ภาพเดียววิพากษ์วิจารณ์กันได้เยอะแยะ
อืม
ทั้งทางบวกทางลบอะไรก็แล้วแต่ นะครับมีการตั้งโต๊ะถลงแถลงอะไรก็แล้วแต่นะครับนะแค่ภาพเดียวยังเป็นข่าวขนาดนี้ยังมีอิทธิพลมีอิมแพคต่อทางการเมืองมากขนาดนี้ นะครับเราลองคิดดูว่าในเดือนมีนาเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้เจออาจได้เห็นภาพเคลื่อนไหว
อืม อืม น่าจะเป็นวิดีโอออกมาบ้าง
อาจจะไม่รู้ว่า นะครับไม่รู้ว่าเปล่งเสียงว่าพูดออกมาหรือยังนะแต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราได้เห็นภาพเคลื่อนไหวอะเดือนนี้
อืมค่ะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นคือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยเข้าไปพบอดีตนายกทักษิณ
ครับ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รีบ
ครับ
คือตอนนี้ก็เหมือนกับใช้เวลารักษาตัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อาจารย์มองว่าถ้าคุณทักษิณมีบทบาทจริงๆ หรือมีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลชุดนี้น่าจะเห็นได้เร็วสุดประมาณสักเมื่อไหร่คะอาจารย์
ผมว่าผมว่าผมว่าประมาณไม่เกินในเดือนเมษา
เดือนหน้านะอาจารย์เมษาเนี่ย
นะผมว่าต้องให้เห็นอะไรแน่ๆคือผมมองนี้ว่า ว่าเดือนมีนาเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นภาพเคลื่อนไหวคุณทักษิณแน่แต่คุณทักษิณจะพูดอะไรหรือเปล่าในอีกเรื่องนะ
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แต่เมษาเราน่าจะได้ยินเสียงคุณทักษิณ
ค่ะ
อืม แต่ เอ่อ คำว่าได้ยินเสียงนี่คือว่าอาจจะเป็นการ เอ่อ แค่ว่าได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรไม่ได้เรื่องตำแหน่งทางกฎหมายคือมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
หรือมีตำแหน่งเลย อืม
ไม่ได้อยู่แล้วอาจจะให้สัมภาษณ์ให้
อาจารย์ว่ายังไง
อ๋
ค่ะ
สัมภาษณ์สื่อ
อ
นะครับเปิดโอกาสแข็งแรงแล้วพอที่จะให้สื่อเข้ามาเยี่ยมได้แล้วนะครับให้
อ๋อในมุม
ค่ะ
คุณกวางไปสัมภาษณ์
นั้น
อ๋อ
Exclusive Exclusive ได้ สักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ดีเลยค่ะ ถ้าได้นะคะ <laughs> แล้วทำไมเดือนมีนาคมจะต้องมีเป็นภาพเคลื่อนไหวออกมาด้วยคะ คือจะยังเงียบๆนิ่งๆไม่ได้เหรอคะอาจารย์
เออทำไมอาจารย์มองไทม์ไลน์แบบนั้นฮะ
ผมว่าผมว่าเขาคงต้องไปทีละช็อตไปช็อตไปช็อต แล้วแล้วไปช้าไม่ได้เพราะคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
อืม
คือเรียกว่า ชูคุณทักษิณเพื่อต่อสู้กับพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะ
อืม
อืมค่ะ แล้วการให้ความเห็นทาง เอ่อ เป็นที่ปรึกษาดีกว่า การจะเป็นที่ปรึกษาในทางการเมืองเนี่ยควรจะต้องเป็นแบบ เอ่อ เงียบๆอยู่ข้างหลัง เหมือนเป็นกุนซือเบื้องหลังหรือว่าเปิดเผยออกมาดีกว่าคะ
ผมว่าผมว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังนะน่าจะอยู่เบื้องหลังแต่ว่าแต่แต่ลักษณะนิสัยคุณทักษิณนะในบางประเด็นแกก็คง
ค่ะ
อดไม่อยู่อ่ะ
อืม
ที่จะต้องโพล่งออกมาจากปากนะ
อืม อืม ค่ะ
นะครับนะแต่ผมเชื่อว่าแกน่าจะอยู่เบื้องหลังซะมากกว่าแล้วก็บทบาทเนี้ยเราจะค่อยๆเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อ่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ เอาอาจารย์
อาจารย์อีกมุมหนึ่งไหม
ค่ะ เห็นอันดับที่หนึ่งคุณทักษิณนะคะ บุคคลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด ทีนี้อีกมุมหนึ่ง มุมที่น่าเห็นใจที่สุด มีชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ
ครับ
มาอาจารย์มองว่าสุดท้ายเนี่ยความสงสาร ความน่าเห็นใจที่สุดเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงในการเลือกตั้งได้หรือเปล่า อาจารย์มองเอาถึงตรงนี้นะ อาจารย์มองว่ายังไงคะ
คือคือความเห็นใจนะครับแปลเป็นคะแนนได้ไหมอันนี้พูดยากนะ
อืม
เพราะสสบางคนเนี่ยบางคนได้รับการเลือกตั้งจะเป็นสสเนี่ยก็เพราะเนื่องจากได้คะแนนสงสารจากประชาชนคงคงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับนะครับนะได้คะแนนสงสารก็เลยเลือกเห็นว่าพยายามมาหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับนะ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าแปลงแปลงตรงนี้แปลงจากความความเห็นใจตรงนี้เป็นคะแนนจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังยังพูดยากแต่เอาเป็นว่า
อืม
คนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะ สนับสนุนคุณพิธาหรือไม่สนับสนุนนะก็อาจจะมองว่า เนี่ยพรรคใหญ่อันดับหนึ่งนะครับนะเป็นหัวหน้าพรรคนะครับมีการเตรียมตัวจะเตรียมตัวจะเป็นนายกแล้วอ่ะมีเรียกหน่วยงานหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาคุยมีการจับมือร่วมรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว ผลสุดท้ายไม่ได้เป็นนายกเป็นได้เพียงแค่นายกในโซเชียลมีเดีย ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเกิดอาการเห็นใจขึ้นมาเออดูสิอย่างเงี้ยนะครับเอ่อเป็นพรรคอันดับหนึ่งอุตส่าห์มาที่หนึ่งแต่กลับไม่สามารถได้เป็นนายกได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้ครับมันมีความไม่แน่นอนเพราะการเลือกนายกมันเลือกในสภาครั้งหนึ่งหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยสิบแปดเสียงยังได้เป็นนายกเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อทีนี้ในผลโพลเนี่ยก็มีอีกหนึ่งชื่อที่ก็น่าสนใจเพราะว่าอยู่สองฝั่งเลยนะคะชื่อขอ่งคุณเศรษฐาทวีสินก็ทั้งมีอิทธิพลด้วยแล้วก็เป็นผู้ที่น่าเห็นใจด้วยอาจารย์ช่วยช่วยเอ่อตีความ
ใช
เอ่อตัวเลขตรงนี้ที่ออกมาหน่อยค่ะ
ครับผมคือที่คุณคุณเศรษฐาถามว่าทำไมถึงเป็นผู้มีอิทธิพลแน่นอนครับคุณเศรษฐาคือผู้มีอำนาจรัฐ
อืม
ผู้มีอำนาจรัฐย่อมมีอิทธิพลเพราะคุณเศรษฐาคือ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  commander ของระบบราชการ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเขามีสิทธิ์สั่งราชการแน่นอนย่อมต้องมีอิทธิพลทางการเมืองสั่งราชการนะครับคุมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเอ่อเป็นนายกมาจากพรรคใหญ่ในสภาที่มีสภาคอยหนุนหลังอยู่ นะครับนะแน่นอนก็ต้องมีคือคุณเศรษฐาเนี่ย ถ้าตามตามวิชาการเนี่ยเราเรียกว่ามี authority
อืม
มีอำนาจราชการ
ค่ะ
ส่วนคุณทักษิณเนี่ยเราเรียกว่ามี power
อืม
อืม
นะครับคนละคำกัน
อืม
นะครับนะฉะนั้น
ค่ะ
คุณเศรษฐาเนี่ยพอมี authority เนี่ยอำนาจราชการอยู่ในมือ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็คือหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองณปัจจุบัน
อืมอืมอืม
ไม่ว่าใครมาเป็นนายกก็ตามจะมี authority อยู่ในมือจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองคนหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่าทำไมคุณเศรษฐา
แปลว่าเปอร์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือโดยตำแหน่งสิคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นอะ
ผมคิดว่าคนมองคุณเศรษฐาตรง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะมองว่าเป็นเพราะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
อา
ก็เลยมีก็เลยมีเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง
อืมอืมค่ะ
ค่ะ ๆ แล้วบิ๊กตู่ล่ะคะ?
ถ้าเกิดลงจากตำแหน่งนายกแล้วอำนาจตรงนี้อาจจะหายไปก็ได้ความรู้สึกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองอาจจะหายไปก็ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถามว่าคุณเศรษฐาทำไมถึงเป็นผู้ที่น่าเห็นใจจริงๆตอนผมทำโพลนี้นะครับผมเดาเอาก่อนที่จะเก็บคะแนน
แล้วความน่าเห็นใจ เออ
ยังไงคะ?
ผมเดาว่าคุณทักษิณน่าจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองผู้น่าเห็นใจทางการเมืองน่าจะเป็นคุณเศรษฐา
โอ
อืม
้
กลับกลายเป็นคุณพิธาไปแทน
พิธา
เบอร์ หนึ่ง เลยค่ะ สี่สิบหกจุดเจ็ด
ซึ่งเปอร์เซ็นต์
นะครับคุณ
เก้า
ต่างกันเยอะด้วยเหมือนกันนะคะคุณเศรษฐานี่สิบเปอร์เซ็นต์
เศรษฐาคน ใช่ครับคนว่า คนอาจจะมองคุณเศรษฐาว่าว่าเหมือนกับอะไรนะ เอ่อตอนนี้เหมือนพระอาทิตย์สองดวงอะนะครับพอมีคุณทักษิณกลับมาแล้วเหมือน อ่ามีคนก็บอกว่าอะไรอำนาจอำนาจจะลดลงดาวจะลิบหลีลงโดนโดนอะไรนะคุณ
ค่ะ อืม
ทักษิณมาบังหมด นะครับบางคนก็มองว่าเหนือเหมือนกับอะไรนะโดนเหมือนกับอะไรนะหุ่นเชิดหรือเปล่าแล้วแต่คำคนที่จะไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ก็จะมีคนมองตรงนี้เหมือนกันก็เลยก็เลยมีประมาณสิบเปอร์เซ็นต์มองว่าน่าเห็นใจเนาะตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาไม่รู้มีอำนาจจริงหรือเปล่าเป็นอำนาจเต็มหรือเปล่าขณะคุณทักษิณยังไม่มาเนี่ยยังไม่รู้ว่าอำนาจเนี่ยอยู่ที่คุณเศรษฐาหรืออยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งกันแน่
อ๋อ อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้มาอยู่คะแนนที่ความน่าเห็นใจเรื่องนี้ที่อาจารย์มองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วบิ๊กตู่ล่ะคะ
ใช่ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อ
บิ๊กตู่
ซึ่งก็มีรายชื่ออยู่สองฝั่งเหมือนกัน
ใช่ครับบิ๊กตู่เนี่ยถามว่าทำไมถึงเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าประชาชนเขามองจากตอนเลือกคุณเศรษฐาเป็นนายกเมื่อยี่สิบสองสิงหาครับ
อืม
อ๋อตอนโหวตอืม
ถ้าถ้าคุณถ้าบิ๊กตู่ไม่เปิดไฟเขียวมีหรือครับคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายก
อื
อื
ม
ม ค่ะ
ค่ะเพราะสวมาเป็นร้อยเลย
ไม่เรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองจะเรียกว่าอะไร
อ
เรียกว่า
ค่ะ
ืม
เป็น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 ดิวเบอร์ใหญ่ของฝั่ง conservative
อืมอืม
นะครับที่คอยเจรจาอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ส่วนถามว่าน่าเห็นใจ
แล้ว เออ
ทำไมคนถึงยังมองว่าพลเอกประยุทธ์น่าเห็นใจถึงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ทำไมคะ?
ก็ บริหารมาตั้งหลายปีแปดปีนะผลงานก็มีพอสมควรสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่ไว้เยอะแยะ
ค่ะ
แค่ประชาชนเบื่อเท่านั้นครับทุกอย่างจบหมดเลย
โอ้โฮ
ต่อให้ทำความดีแค่ไหนก็ตามคนเบื่อก็จบเหมือนสมัยพลเอกเปรมอะครับ
อืม
เหมือนพลเอกเปรมครับทำอะไรมาให้ประเทศตั้งหลายอย่างพอถึงจุดหนึ่ง
อืม
คนบอกเบื่อแล้วไม่เอาพลเอกเปรมแล้ว
อืม
จบครับ
ค่ะ เอ
นะครับมัน่ไม่น่าเห็นใจหรือไงครับ
อ
โอ้โฮ
อืมค่ะอาจารย์มีอีกหนึ่งตัวเลขที่ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่าผู้ที่น่าเห็นใจทางการเมืองกลายเป็นว่าอันดับที่สองเนี่ยคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือไม่มีใครน่าเห็นใจเลยคือมันแปลว่าคนยังนึกชื่อไม่ออกหรือเป็นเพราะอะไรคะเปอร์เซ็นต์มันเยอะเหมือนกันนะคะ
คนคนอาจจะมองว่า นักการเมืองไม่มีอะไรให้น่าเห็นใจเนาะเขาอาสาเข้ามาทำงาน
อ๋อ
แล้วก็สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอ่ะคุณไม่ว่าคุณจะโดนอะไรขึ้นมาหรือว่าคุณ
ค่ะ
ผิดพลาดเกมการเมืองอะไรก็เป็นเป็นเรื่องเป็นพฤติกรรมเป็น action ของคุณเองอ่ะคุณก็ต้องได้รับผลจากที่คุณทำ
อืม
อืมอืม
ก็เลยอาจจะไม่รู้สึกว่าน่าเห็นใจอะไรเลย
ค่ะ
อืม
โผครั้งนี้ล่าสุด รายชื่อคุณธนาธรก็ยังติดโผ แล้วก็เป็นบุคคลที่น่าเห็นใจ อันดับที่สามนะอาจารย์
ใช่ครับ
สิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
คนอาจจะมองว่าอาจจะเห็นใจคุณธนาธรนะโดนพักตั้งหลายปีเนาะตั้งปีเจ็ดสองเนี่ยกว่าจะได้กลับมา
อืม
นะครับก็ก็อาจจะคนอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกับที่เลือกพรรคอนาคตใหม่มาก่อนนะครับก็รู้สึกว่าเกิดความเห็นใจว่าเออเนี่ยคุณธนาธรเนาะ โดนพักพักมาตั้งสิบปีอะนะครับคงต้องรออีกนานน่าเห็นใจมากทั้งที่พยายาม จะมีบทบาทแต่ไม่เป็นทางการก็ตาม
ค่ะเอ่ออาจารย์คะนอกจากเรื่องของผลโพลที่ออกมาแล้วนะคะเราจะเห็นว่าการขยับของพรรคการเมืองใหญ่ๆในช่วงนี้อย่างก้าวไกลก็ไปเปิดตัวหลายที่เลยนะคะเรื่องนายกอบจที่จะเลือกตั้งกันตั้งต้นปีหน้าแต่ว่าไปแล้วลงพื้นที่เปิดตัวกันไปแล้วเพื่อไทยก็เริ่มที่จะลงพื้นที่อะไรต่างๆหลายพรรคก็เริ่มขยับแล้วเหมือนกันตรงนี้เนี่ยจะส่งผลในด้านจิตวิทยาไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ
คืองี้เออเราเราต้องแยกระหว่างท้องถิ่นกับระดับชาติออกจากกันเนาะ
ค่ะ
เพราะวิธีคิดของคนในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเขาแยกเขาพยายามจะแยกท้องถิ่นคนระดับชาติออกจากกัน การการการเลือกคนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเลือกคนในพื้นที่ที่หนึ่ง
อืม
สองคนคนนั้นต้องเป็นคนที่สามารถเข้าถึงพึ่งได้ นะครับคนประชาชนสามารถเข้าถึงได้แล้วก็พึ่งได้ด้วย
อืม อืม
นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่ากระแสพรรคเนี่ยจะช่วยหนุนเข้ามาได้สักขนาดไหน
ค่ะ
อืม
เพราะวิธีการเลือกท้องถิ่นเนี่ย
อื ม
เขาเขาคิดอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่ามันมีผลต่อการเมืองระดับใหญ่ไหมมันจะมีผลต่อการเมืองระดับใหญ่ถ้าในกรณีที่
ค่ะ
พรรคของตนเองเนี่ยนะครับได้เป็นนายกอบจได้เป็นนายกเทศมนตรีแน่นอนคนก็จะมองว่าเนี่ยคือฐานเสียงที่สำคัญในการหาเสียงในในการเมืองระดับใหญ่
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ทุกพรรคก็จะเริ่มขยับในระดับท้องถิ่นกันแล้ว อาจจะเริ่มจากอบจก่อนรู้สึกจะเลือกกันปีหน้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม ค่ะค่ะ
นะครับนะอาจจะเริ่มจากอบจก่อนทุกคนก็จะเริ่มมองว่า จากในการจะสร้างฐานเสียงทางการเมืองของพรรคตนเองเนี่ย ควรจะต้องส่งใคร
ค่ะ
ลง บางทีพรรคเดียวกันมีหลายบ้าน สามสี่ บ้านอาจจะต้องแย่งชิงกันนิดหน่อย
อืม
นะครับฉะนั้นตอนนี้ผมว่าผมว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราเราคงไม่สามารถตัดสินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคะแนนที่ได้จากท้องถิ่นจะส่งผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือแนวหรือในแนวทางเดียวกันกับการเลือกตั้งในระดับใหญ่บางทีมันอาจจะไม่ไปด้วยกันก็ได้ครับ
อืมอันนี้เข้าใจ
ค่ะแต่ท้องถิ่นเนี่ยบ้านใหญ่อาจจะกลับมาถูกไหมคะอย่างระดับชาติเราจะเห็นว่าบ้านใหญ่เริ่มเริ่มหายไปแล้วกระแสพรรคจะมาแรงกว่าแต่ท้องถิ่นต้องจับตาดูเหมือนกันว่าบางทีบ้านใหญ่อาจจะนำกระแส พรรคด้วยใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่ครับ คือคือผมเชื่อว่าท้องถิ่นเนี่ยบ้านใหญ่ได้เปรียบเยอะเลย
อืม
นะครับได้เปรียบมากเลยครับในระดับท้องถิ่นนะครับนะส่วนระดับประเทศเนี่ยแน่นอนกระแสมันแรง
อืมอืม
กระแสบางทีมันแรงกว่ากว่าความเป็นบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่ในที่ผ่านมาโดยเฉพาะในชุมชนเมือง นะครับแต่ว่า แน่นอนนะครับทางบ้านใหญ่เขาคงอยากจะรักษาฐานทั้งสองฝั่ง
อืม
นะครับในขณะที่พรรคที่อาศัยกระแสอย่างเช่นพรรคก้าวไกลเขาก็พยายามจะปั่นกระแสทั้งสองฝั่งเหมือนกันคือทั้งระดับท้องถิ่นและระดับ
อื
ชาติ
ค่ะ
ม
นะครับ
ค่ะ เอาอาจารย์ขอปิดท้ายสั้นๆ ไปที่ประเด็นร้อนที่หลายฝ่ายกำลังพูดถึงนะคะ เราเห็นหมออ๋องเคลื่อนไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บุกไปถึงทำเนียบเลยนะคะ ไปทวงถามกฎหมายหลายเรื่อง บอกนายกไม่ยอมเซ็นมาสักที บางฝ่ายบอกว่าเป็นการทำงานเชิงรุก บางฝ่ายบอกว่าเป็นการทำงานที่มันเกินหน้าที่ มุมอาจารย์ว่ายังไงดีคะ
คือคือเราเข้าใจนะครับว่าหมออ๋องขยันนะนะครับแต่ผมว่า มันควรต้องมีการรักษามารยาทในการแบ่งแยกอำนาจ
อืม
สามฝ่าย นะครับนะครับนิติบัญญัติตุลาการบริหารเรามีอำนาจที่แบ่งแยกกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นั้นควรควรให้เกียรติ ซึ่งกันและกัน
อืม
หมออ๋องแค่ทำหนังสือไปก็พอ
อืม
แล้วก็รอเขาตอบมาว่าอย่างไงหรือว่า ขอเข้าพบ อย่างไม่เป็นทางการเลยแล้วแต่ให้มันให้มันดูดูเหมือนให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าจะดีกว่าดีกว่าการบุกเข้าไปแบบนี้
อืมอ่ะได้
ค่ะ
นะครับซึ่งผมมองว่ามันมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่การบุกไปแบบนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะ อืมอืมก็ใช้วิธีการอื่นอาจจะเหมาะสมกว่าในมุมของอาจารย์ถูกไหมคะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์สุวิชาที่เข้าสายกับเราวันนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านมาก
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ